สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เอ๊ะ เปิดแฟลชยังไง สวัสดีค่ะ บันทึกไฮไลท์ไมโครโฟนแชร์ สวัสดีค่ะ วันนี้ไฟมาไลฟ์สดบอนสีนะคะ ก่อนนอนเนาะ พยายามหาตัว เปิดแฟลชอยู่นะคะ แต่วันนี้ท่าทางจะได้แสงเท่านี้นะคะเนี่ย
ไม่แจ่ม
น่าจะได้แสงเท่านี้เนาะ
ไม่แจ่ม
ประมาณนี้นะคะ
ไม่แจ่ม
ไม่แจ่ม ปกติต้องเปิดแฟลชนะคะ ตอนนี้ไฟหาตัวเปิดแฟลชไม่เจอเพราะว่าเปลี่ยน
ไม่แจ่มป้าอย่าลงแล้วป้าไม่แจ่ม
เดี๋ยว วันนี้ฝ้ายใช้ โอเค แต่ต้องใช้ไฟฉายแล้วแหละ แจ่มไหมคะ
No
สวัสดีค่ะคนดูค่ะ พอดีวันนี้ฝ้ายเปลี่ยนเครื่องไลฟ์นะคะ
No
หา ในนี้หาแฟลชไม่เจอ น่าจะไม่มีแฟลชให้นะ
ไม่ป้าไม่แจ่มเลย
เนี่ยนะ ก็เลยจะได้แบบแสงแบบนี้ไม่ชัดด้วย
ไม่แจ่ม
อ่ะ เดี๋ยว ต้องใช้ไฟฉายแล้ว เดี๋ยวใช้ไฟฉายดีกว่า สวัสดี7คนดูค่ะ พอดีไฟเปลี่ยนเครื่องไลฟ์สดนะคะ ก็เลย
ก็เอาไปใส่ไว้หน่อย
ไม่มี มันเปิดแฟลชไม่ได้เนาะเครื่องนี้ อ่ะ ต้นแรกนะคะ ก่อนนอน มะควารังสรรค์ แยกหน่อนะคะ ฮับฮาฟเลยนะคะ ฟอร์มตั้งแม่เลยนะคะ 300 บาทนะคะ ซื้อ3ต้นขึ้นไปส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ มีบริการปลายทางเหมือนเดิมเนาะ แกงส้มไปไหนลูก มานี่เร็ว แล้วก็ถ้าใครซื้อ1ต้นก็ค่าจัดส่ง 70 บาทเหมาๆนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือต้นมะควารังสรรค์นะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ สวัสดี9คนดูนะคะ ก่อนนอนเดี๋ยวตอนนี้ไฟกำลังรอไฟฉายอยู่เนาะ ชัดๆหน่อยค่ะ <laughs> เห็นขึ้นไหมคะดีขึ้นไหมอ๋อโอเค
แจ่มเลย
ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะคะ
พี่ดู
นี่นะคะ อันนี้คือมะควานรังสรรค์นะคะ ไม้แยกหน่อเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นนี้นะ เหลือต้นเดียวแล้วนะคะ ฮาฟเลยนะ ใบนี้หลอดใหม่ออกมาฮาฟเลยนะคะ ไม้แยกหน่อ 300 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อต้นเดียวก็บวกค่าส่ง 70 บาทเหมาๆนะคะ ก็ 370 นะคะ แต่ถ้าซื้อ3ต้น 3ต้น ขึ้นไปนะคะ ก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS นะคะ ต้นนี้มะควานรังสรรค์ค่ะ ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ใหญ่จริงๆนะคะ
ฮะ
ต่อไปนะคะ บอนสีคุณหญิง คุณหญิงตอนนี้เหลือ2ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นละ120 บาทนะคะ 120 บาทนะ คุณหญิงทองม้วน คุณหญิงทองม้วน 3ต้นนี้ไฟขายไปแล้วนะ แต่ว่าจะเป็นไซส์เนี้ยนะคะ 199 ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวไฟเอาออกมาให้นะคะ แต่3ต้นนี้ไฟขายไปแล้วนะ แล้วก็รัตนสินนะคะ ลูกค้า รัตนสินเนี่ยต้นละ300บาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่4ต้นนะคะ นี่ต้นที่1นะคะ ต้นที่2อันนี้ต้นที่2นะคะ อันนี้ต้นที่ 2ต้นที่2นะคะ300เท่ากันนะคะ300เท่ากัน
แจมแจม
ต่อไปแล้วก็ต้นที่3รัตนสินนะคะต้นละ300ต้นนี้ป้ายแดงสดมากแต่ว่าป้ายทุกต้นนะคะสวยทุกต้นเลยนะ อันนี้นะคะก็300นะคะรัตนสินนะ สวยๆเลยนะลูกค้า อีกต้นหนึ่งที่ฝ้ายจะแนะนำนะก็คือบอนสีเมืองใหม่นะคะตอนนี้คือเหลือ4ต้นสุดท้ายนะคะต้นละ350นะคะเมืองใหม่บอนใบกลมสีแดงนะคะใบแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะจะมี ในจันหนวดเขี้ยวไซส์ตั้งแม่นะคะ ในจันหนวดเขี้ยวไซส์ใหญ่นะ ต้นนี้กระถาง5นะคะต้นละ300นะ ลูกค้าไปดูหัวเอานะไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วนะคะ ต้นละ300สีจริงแดงสดนะคะแล้วก็เรือนหลวง เรือนหลวงก็น่าจะมีหัวแล้วนะคะต้นละ300เหมือนกันไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะตั้งแม่ไปเลยนะคะ เนี่ยโตสูงมากๆนะคะ แล้วก็มนสวรรค์ ไซส์นี้220นะคะ แล้วก็อันนี้ตัว220ไฟขายไปแล้วเนาะแล้วก็ อันนี้เล็กกว่าหน่อย อันนี้200นะคะ200นะคะ200ไซส์นี้นะคะ ภาพไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยนะคะปกติไฟจะใช้อีกเครื่องนึงเปิดแฟลช แต่อันนี้เปิดไม่ได้ไฟก็ <laughs> ลืมไปว่ามันเปิดไม่ได้ตอนนี้ใช้ไฟฉายอยู่นะ อันนี้นะคะพันดาว1ต้น199บาทนะคะ พันดาว1ต้น199บาท ถ้าหลายต้นเนี่ยในกระถางเนี่ยมี2ต้นขึ้นไปนะคะเห็นไหมคะเป็นพุ่มเลยเอาไปแยกก็ได้นะคะหรือจะเลี้ยงฟอร์มกอก็ได้นะคะ250บาทนะคะ250บาทพริกกับเกลือพริกกับเกลืออันนี้กระถาง5นะคะ220นะคะไซส์ตั้งแม่แล้วนะ มีสี่กระถางสุดท้ายนะคะไซส์ตั้งแม่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจไซส์200ก็ยังมีนะคะ200ก็ยังมีแล้วก็150ก็ยังมีนะคะพริกกับเกลือโทรมาได้นะเดี๋ยวไฟทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ อันนี้ธิดาแม่กอง ธิดาแม่กองต้นนี้นะคะ190เอ้ย180ขออภัยค่ะ180บาทถ้าเป็นไซส์พวกนู้นนะคะจะ220นะคะไซส์ตั้งแม่นะฝั่งซ้ายใบกลมๆนะคะธิดาแม่กลองแต่ถ้าใบเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะแม่กลองนะคะ220บาทนะคะไซส์ตั้งแม่นะ แล้ว โอเคเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูภาพชัดๆนะคะ มีอยู่ในคลิปนะคะ คลิปฝ้ายเพิ่งลงไปเมื่อเย็นเนาะอันนี้ก็คือมาไลฟ์สด เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตกแบบ คือ ตอนนี้พายุเข้านะ <laughs> ใครสนใจก็โทรมาได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ขออภัยในความที่ ภาพไม่ค่อยชัดด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ